ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำธรรมะไว้อยู่ในใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful เดี๋ยววันนี้จะพามาทำห่อหมกสไตล์ลาวๆแบบผมทำนะครับผมก็จะมีพริกแกงแดงกระชายเห็ดเมจินะครับผมหรือใช้เห็ดสารพัดเห็ดได้ตามที่เราต้องการหน่อไม้สดนะครับผมเป็นหน่อไม้ดองก็ได้แล้วแต่เราแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าเดี๋ยวผมจะปั่นกระชายลงไปเลยแล้วก็ตามด้วยพริกแห้งผมใส่ไม่เยอะเนื่องจากว่า เดี๋ยวคุณย่าทานไม่ได้แล้วผมก็ใช้น้ำย่านางนะครับผมน้ำย่านางเนี่ยเราไป ตำ เราใช้ข้าวสาร ให้มันเป็นเม็ดสีขาวแล้วเราก็มาตำรวมกับใบย่านางให้มันละเอียดแล้วเราก็ไปละลายน้ำหรือเราจะปั่นเลยก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผม แนะนำให้ดูสูตรอีกทีอีกรอบนึงนะผมเพื่อการผิดพลาดแต่อย่างใดเนาะประมาณนั้นตั้งกระทะลงไปเคี่ยวกะทิให้แตกมันนะครับผมการเคี่ยวกะทิให้แตกมันจะทำให้ห่อหมกแกงของเราไม่เสียง่ายเก็บไว้ได้นานอันนี้การันตีนะครับผมประมาณนี้ เราจะเคี่ยวให้แตกมันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนสูตรไปแต่ละขั้นตอนนะครับผม ห่อหมกแบบนี้เราสามารถทำกะทิโรยหน้าได้นะเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวผมจะทำสไตล์แบบง่ายๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราไป ผัดพริกแกงกันพริกแกงแดงนะครับผมสูตรพริกแกงแดงอยู่ในสูตรผมมีวิธีบอกไว้อยู่แล้วนะผมลองไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงหอมให้หอมเลยสูตรพริกแกงแดงมีไม่ยากข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะปิ กระชายตำรวมกันใส่พริกแห้งลงไปแล้วใส่พริกหยวกสีแดงแห้งลงไปตำ ละเอียดแค่นั้นนะครับผมจบเลย นะครับผมสามารถสั่งซื้อปลาร้าเจสูตรคุณยายทองดีได้นะครับผม ใน Lazada Shopee หรือทักมาได้คอมเมนต์มาได้มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมร้านอาหารเจคุณยายทองดี แล้วใส่กะปิได้ไม่งั้นก็ใส่ปลาร้าก็ได้นะครับผม ส่วนห่อหมกเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมประมาณนั้นผมผัดพริกแกงหอมแล้วผมก็ใส่เห็ดเมจิลงไปเราจะสับเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับผมอันนี้ผมลืมเดี๋ยวเราจะใช้ตะหลิวนี่แหละในการสับนะผม ใช้เห็ดลงไปอัตราส่วนไม่มีนะครับผมเพราะว่าแล้วแต่ท่านเลยเพราะว่า ทำกับข้าวทำสไตล์ของตัวเองรสชาติของตัวเองแต่จะบอกว่าห่อหมกยิ่งมันยิ่งอร่อยนะครับผมประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็อันนี้ผมใช้เห็ดประมาณ2ห่อเนาะอันนี้พวกกระชายนะครับผมที่ผมปั่นลงไป นะครับผมเสร็จแล้วผมก็เทใส่ไปหมดเลยหัวมันก็ใช้ได้ผมหัวมันนี่มีประโยชน์ที่สุดนะครับผม นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ ใส่หน่อไม้ไปเลยนะครับผมแล้วเราก็ปรุงรสผมใส่แค่ รสดีเจ แล้วก็ น้ำมันหอยเจนะครับผมแล้วบางคนก็เรียกว่าซอสเห็ดหอมนะครับผมบางท่านก็เรียกว่าซอสยืดนะครับผมประมาณนี้ส่วนเกลือผม ก็ใส่ไปนิดหน่อยแต่เกลือเราจะใส่ทีหลังเนื่องจากว่าอะไรเพราะพริกแกงจะมีเกลืออยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ถ้าอยากให้พริกแกงที่เราตำเก็บไว้นานๆนะผมให้ใส่เกลือเยอะๆนะครับผม ผมก็ปั่นตำไว้นานๆแล้วก็แช่ตู้เย็นฟรีซแข็งไว้นะครับผม ผมใส่ซอสยืดไปแค่นี้เอง มีใส่ซอสยืดแล้วก็ รสดีเจแค่นั้นเองนะครับผมก็ใส่เกลือไปนิดนึง แค่นั้นเองก็อร่อยแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรารอให้เห็ดมันสุกก่อนนะครับผม สูตรนี้จะเป็นสูตรที่สไตล์ง่ายๆในชั้น3วันในชั้นปทุมธรรม3วันทำให้ญาติธรรมกินประมาณ 400-500 ท่านนะครับผม ผมก็จะทำสูตรแบบนี้เลยนะครับผมประมาณนั้น เราสามารถใส่ผักได้นะผมเป็นผักกงผักกาดหั่นฝอยๆหั่นชิ้นเล็กๆๆๆๆนะอย่าหั่นชิ้นใหญ่หั่นแบบเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆนะครับผมใส่ไปผัดลงไปได้นะครับผมส่วนแป้งเราจะผสมแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวเนี่ย ส่วนต่อส่วนเท่ากัน1ต่อ1เท่ากัน ทีนี้เราชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการเมื่อรสชาติโอเคเราก็จะยกเตาลงเลยแล้วเราก็จะโรยแป้งนะครับผมประมาณนั้นหรือว่า เบาไฟถ้าใช้แก๊สเบาไฟอ่อนๆที่สุดแต่ว่าผมอะใช้เป็นเตาถ่านก็ต้องยกเตาลงนะครับผมถ้าสำหรับมือใหม่นะแต่ผมก็ถือว่าผมก็ผ่านประสบการณ์มาแล้วเนาะไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้เก่งอะไรแต่พอไปวัดไปวาได้ผมก็จะเอาในเตาเลย นะครับผมแล้วรีบคนไม่งั้นต้องรีบคนเพราะว่าตอนผสมแป้งต้องรีบค่อยๆค่อยๆเทนะครับผมเดี๋ยวมันจะจับกันเป็นก้อนนะครับผมแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวใส่ลงไปเลยนะครับผมประมาณนั้นอย่าใส่แบบผมนะค่อยๆใส่นะผมแล้วค่อยคนนะครับผมประมาณนั้นเดี๋ยวมันจะจับกันเป็นก้อนแต่ผมก็พอมีเขาเรียกว่า มีประสบการณ์นิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้เราก็จะนั่นไปอือฮึ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าห่อหมกเนี่ยเราสามารถแต่งหน้าได้ใช้กะทิใช้หัวกะทิเนี่ยผมไปตั้งไฟอ่อนๆใช้ละลายด้วยแป้งมันนิดหน่อยแล้วผมละลายแป้งมันแล้วก็เทแป้งมันลงไปแล้วก็คนๆจนมันข้นเสร็จแล้วค่อยมาโรยหน้า นะครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็เสร็จได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาทำกระทงกันเนาะวิธีทำกระทงทำอย่างไรเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวดูในคลิปเลยนะผมเราจะตัด อันนี้ผมชอบข้นนะครับผมถ้าท่านใดไม่ชอบห่อหมกที่มันมีความข้น ก็ ไม่ต้องใส่แป้งเยอะคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูวิธีทำขั้นตอนการทำกระทงทำกระทงเนี่ยเราจะตัดเป็นวงกลมวงกลม2แผ่นใช้2แผ่นต่อ2กระทงแล้วก็เย็บ4ด้าน4มุมเหมือนเย็บกล่องนะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวดูในคลิปไปเลยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการโรยหน้าทำแป้งโรยหน้า ตั้งเอาหัวกะทิตั้งหม้อ ตั้งเตานะผมเปิดไฟอ่อนๆใส่หม้อนะผมเปิดไฟอ่อนๆเลยเสร็จแล้วละลายแป้งมัน แล้วก็หรือแป้งข้าวโพดก็ได้แล้วก็ไปคนๆๆๆแต่ส่วนใหญ่เขาใช้แป้งมันนะผมไปคน พอมันเริ่มเหนียวๆยกออกมาเลยนะผมแล้วก็ไปโรยใส่ห่อหมก แต่ก่อนที่จะโรยใส่ห่อหมกเราต้องเอาห่อหมกของเราไปนึ่งให้สุกก่อนเช่นพอเราทำกระทงแบบนี้เอาห่อหมกใส่ลงไปพอเราใส่ลงไปปั๊บนึ่งอย่างผมนึ่ง20นาทีแต่15นาที พอนึ่ง15นาทีปั๊บ เรายกห่อหมกลงมาเสร็จแล้วก็ราดน้ำกะทิลงไปใส่พริกชี้ฟ้าลงไปแต่งให้สวยงามเรามีปลาเค็มไก่เจหมูเจอะไรลงไปใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยกะทินะครับผมใบโหระพาก็ได้เสร็จแล้วเราก็ไปนึ่งอีก5นาทีก็จะกลายเป็น20นาทีนะครับผมสรุปก็คือ นึ่งประมาณ20นาทีนะครับผมประมาณนั้นเนาะถ้าไฟแรงนะต้องดูดุลพินิจของเราด้วยนะครับผมก็จะนึ่งประมาณของผมนึ่งประมาณ20นาทีแต่15นาทีอย่างที่บอกไปนะครับผมเราก็จะทำการเขาเรียกว่า15นาทียกมาจากเตาราดกะทิลงไปเสร็จแล้วก็นึ่งอีก5นาทีเพื่อให้กะทิมันสุกนั่นเองนะครับผมอันนี้บอกไว้ขั้นตอนตรงนี้มันจะซับซ้อนนิดนึงห่อหมกเนาะ แนะนำให้ไปอ่านสูตรใต้ลิงก์ได้ผมยังไงฝากช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมประมาณนี้ก็ผมจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเนาะในชื่อช่องเนื่องจากว่าถ้าพูดเป็นภาษาไทยเนี่ย ภาษาอังกฤษมันแปลไม่ตรงตัวมันจะเกิดการเพี้ยนนะครับผมเนื่องจากว่าที่ต้องทำเป็นภาษาอังกฤษเนื่องจากว่าไปเที่ยวแล้วทีนี้ชาวต่างชาติ ถามเข้ามาว่าช่องอะไรยูช่องอะไรอะ ถ้าเราบอกเป็นภาษาไทยเขาก็งงมันไม่มีแป้นพิมพ์นะครับผมทีนี้พอเราก็เลยทำเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับผมประมาณนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยผมเพราะว่าช่องของผมเนี่ยก็ คือเรามีสูตรอะไรเราบอกหมดเปลือกเลยนะผมเพราะผมได้สูตร การทำอาหารน่ะบางสูตรที่อาวุโสให้มาเขาซื้อกันเป็นแสนเลยนะครับผมแล้วเขาหวงสูตรมากๆนะครับผมแต่ว่าท่านเมตตามาบอกผมเนาะทีนี้พอผมได้มาก็มาดัดแปลงเป็นสูตรที่มันลงตัวแล้วนะครับผมประมาณนั้นเสร็จแล้วก็เราจะ เขาเรียกว่าอะไร บางสูตรน่ะเขาให้มา หลักแสนหลักหมื่นก็มีทีเดียวนะครับผมแต่ที่ผมเอามาแบ่งปันเนื่องจากว่าถ้าเราไม่แบ่งปัน สูตรไปนะครับผมเราเห็นอาวุโสหลายๆท่านเนาะที่ เราจะพูดว่าไงพูดง่ายๆว่าพูดตรงๆเนาะถ้าหวงสูตรน่ะ สูตรเนี้ยเวลาเราตายไปอะนะครับผมสูตรมันก็หายไป แทนที่เราจะเอาสูตรตรงนี้มาส่งเสริมในเรื่องของการทานเจเป็นการสะสมบุญกุศลต่อยอดให้กับลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเขาได้เอาสูตรของเราไปใช้แล้วเราก็ได้เกิดบุญกุศลด้วยญาติธรรมกินแล้วเกิดความอร่อยก็ส่งพลังงานมาให้กับเราอันนี้สื่อไปทางจิตวิญญาณหน่อยหนึ่งเนาะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมทีนี้ผมก็เลยมาคิดว่า เราไม่อยากให้สูตรของเรามันตายไปกับเราเราจึง มาลงในสูตรตรงนี้การที่ทำสูตรขึ้นมาก็เพื่อเป็นไดอารี่ของตัวเอง2แบ่งปันสูตรเป็นรอยยิ้มให้กับพี่น้องท่านผมทำคลิปหลายช่องทางเนาะคลิปทำอาหารเจสัตว์เลี้ยงการเกษตรการท่องเที่ยวบินโดรนการส่งเสริมเรื่องของการทานเจอ่ะทีนี้เราจะมาทำการห่อใส่กระทงแล้ว เราก็จะใช้ใบยอ รองข้างล่าง ใช้โหระพารองข้างล่างด้วยก็ได้นะครับผมใส่ผักเยอะๆนะครับผมเสร็จแล้วก็เราก็ตัก ห่อหมกนะครับผมใส่ไปในกระทง แนะนำว่าอย่าใส่เยอะเหมือนผมต้องใส่ลงไปนิดนึงผมก็ลืมไปนะครับผมมันฟูขึ้นมาผมลืมไปนะครับผมต้องใส่ไม่ต้องเยอะเพราะว่าไม่ต้องใจใหญ่เหมือนผมนะครับผมประมาณนั้น <chuckles> ทำในช่วงหิวข้าวพี่น้องคือทำช่วงเช้าแล้วได้กินข้าวช่วงประมาณเกือบเที่ยงๆเนาะประมาณนั้น ก็ตั้งใจทำยากจะทำให้ดูนะครับผมแต่ผมจะทำสไตล์แบบง่ายๆไม่ใช้กะทิโรยหน้านะผมไม่ใช้นะครับผมจะใช้แบบสไตล์ง่ายๆแต่เน้นกะทิต้องมันห่อหมกแกงกะทิของผมต้องมันถึงจะแซ่บถึงจะอร่อยแกงกะทิไม่มันไม่อร่อยไม่แซ่บนะครับผมบอกไว้เลยนะครับผม ทีนี้ผมก็จะใส่กระทงคุณอาก็ทำให้เนาะประมาณนั้นแล้วก็จะใส่ไปในกระทงด้วย เห็นไหมแล้วก็ผักใบยอใส่ไปข้างล่างแล้วก็นั่น ใส่ห่อหมกไปนะผมแล้วก็จะไปนึ่ง15 นาทีแล้วก็มาโรยกะทิกัน แล้วก็ไปนึ่งอีก5 นาทีก็รวมทั้งหมดเป็น20 นาทีอันนี้ย้ำไปนะหรือทำแบบผมเลยไม่ต้องใช้โรยกะทิไม่ต้องตัดขั้นตอนนี้ไปเลยก็อร่อยแซ่บจะบอกไว้เลยว่าผมทำน่ะ หมดภายในวันเดียว3 บ้าน4 บ้านหมด อร่อยคนไม่กินเจก็กินอร่อยแซ่บนะครับผมการส่งเสริมในเรื่องของการทานเจทานมังสวิรัติเนี่ยเป็นการสะสมเสบียงบุญของเราทานเป็นบางมื้อบางเวลาบางโอกาสเป็นสิ่งที่ดีหรือทานทุกวันเป็นสิ่งที่ perfect สุดๆนะครับผมแต่ว่าก็ตามสไตล์ของตัวเองเนาะประมาณนั้นก็ อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านยังไงฝากแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับผมประมาณนั้นผมก็ มาแบ่งปันสูตรเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านขอบคุณ FC นะครับผมถ้าไม่มี FC ไม่มีพี่น้องทุกท่านที่คอย ให้กำลังใจวันนี้ผมก็ไม่มีแรงบันดาลใจเนาะก็ช่องนี้กว่าจะเติบโตมาได้ก็ กว่าจะตัดสินใจทำ YouTube มาได้เนี่ยใช้เวลาประมาณเสียเวลาไปประมาณ2 ปีเพราะญาติธรรมทางภาคใต้ทำอาหารเจไม่เป็นก็เลยต้องมาทำ นะครับผมมาให้ดู นะครับทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงท่านอยู่เลยนะท่านกลับคืนไปแล้ว เราไปนึ่งกันเห็นไหมพอนึ่งเสร็จแล้วครบ20 นาทีรสชาติก็ประมาณนี้นะครับผมสีสันน่าทานไหมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ